ก็กลับมาดีกว่าครับเรื่องข่าวของเรานะครับกับคุณบอสโตนนท์นะครับ
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีหลากหลายสำนักข่าวเนี่ยออกมาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นพระเอกจอมเบี้ยวกองละครหรือเปล่าครับตอนนี้ไปติดตามครับว่าเขาจะออกมาพูดว่ายังไงครับ ขึ้นชื่อนะครับว่าเป็นพระเอกลูกรักของวิกหมอชิตนะครับแต่ว่าบอสโตนนท์กลับโดนกระแสจากขาเมาส์ว่าเป็นพระเอกชอบเบี้ยวนัดกองถ่ายก็มีการสร้างความเสียหายนะครับทั้งยังสร้างความไม่พอใจให้กับนักแสดงหลายคนด้วย งานนี้ครับเจ้าตัวก็ยืนยันหนักแน่นเลยนะครับว่าถึงแม้ว่าผมจะเคยไปกองละครสายบ้างแต่ว่าก็ไม่เคยเบี้ยวครับ
<laughs> ไม่ได้เบี้ยวครับจริงๆไปสายแค่ ไม่ถึงชั่วโมงครับแล้วก็ในกองเนี่ยเขาจะพี่เคลลี่แล้วก็คนในกองจะพูดเล่นว่าแบบมาสายเขาจะแบบพูดเล่นแซวกันอะไรเงี้ยฮะไม่รู้ว่าไปได้ยินเข้าหู คนอื่นหรือเปล่าอย่างเงี้ยฮะเลยมีข่าวหลุดออกไปอย่างนั้นนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าถ่ายดึกๆเนี่ยก็จะไปกองสายบ้างแต่ว่า มันก็เป็นส่วนผิดของผมนะฮะที่ไปสายแต่ว่าไม่ได้สายจนขาดกองหรือว่าสายเกินไป มีครับมี ก็ยอมรับผิดว่าเราไปสายเพราะเราเป็นนักแสดงเนี่ยควรจะตรงต่อเวลาแล้วก็มีส่วนผิดในส่วนหนึ่งครับแต่ว่ามีทั้งผู้ใหญ่เข้ามาเตือนว่าควรจะมาสายอะไรเงี้ยแล้วก็มีพี่เคลลี่โทรมาให้กำลังใจบอกเอ้ยอย่าไปคิดมากอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าเราพูดกันเล่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อย่างนี้เลยมันเลยเป็นสาเหตุที่แบบผู้ใหญ่อาจจะไม่ปลื้มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมยอมรับว่าผมผิด ว่าที่มาสายแต่ว่าผมไม่ได้มาสายทุกครั้งหรือว่ามาสายจนทำให้กองเขาไม่ได้ถ่ายเลยทั้งวันไงฮะใช่
ใช่บ้างใช่บ้าง
ก็บ้างบางครั้งอะไรอย่างงี้ นะครับผมไม่ได้ทุกครั้งไป <laughs> นะครับในช่วงหน้าครับกับ
อ้าว ครับ
Inside Asia นะครับก็จะมี1วง Girl Group นะครับจากแดนปลาดิบนะครับมาพูดถึงเนี่ยจะมีคอนเซปต์อะไรแปลกๆช่วงหน้าครับพัดบอกเลยพี่ปอชอบแน่นอนครับ
เออ เอาจริงนะเอ้ยดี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 